สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ โอ้ย เขาบังมองก็ออกห่วงแล้วครับ ตอนนี้เราจะไปหาสัปเหร่อกันนะฮะ บุกป่าบุกดงครับ เมียน <laughs> โอ้นี่สัปเหร่อออกห่วงเลยนี่ ยังแต่สิแก่ตัวนี้ นี่ครับ ออกห่วงหลายแล้วครับ นี่นี่นี่ ทันมาเนาะ <laughs> นี่ครับ ออกห่วงแล้วครับ นี่เขาพันยังอ่ะ ก็ขอมันออกไว้ปะนี่บ่ แต่ว่าก็ขอช่วง ปลายเดือนก็ได้เกี่ยวแล้วเด้ครับ ปลายเดือนตุลานี่ เริ่มออกแล้วแต่ว่า บ่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ เกี่ยวบ่เกินอาทิตย์หนึ่งอ่ะเขาใหญ่ออก เขาใหญ่สุกครับ โอ้เขาเขางามอ่ะ โอ้อันนี้เขาก็ไกลบ้านสัปเหร่อมาแล้วครับ ไป บ้านเสียดมเลยครับ <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่ง บรรยากาศครับเขาข้างทาง พา เอฟ ซี มาเบิ่งว่าเป็นจั่งใดมัน เป็นตะเหลียวท่านบอรถสัปเหร่อเนี่ย เหลือหลายอยู่เด้ครับ <coughs> นี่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 ออกห่วงแล้ว นี่แม่นบ่ล่ะแม่นห่วงเขาห่วงหญ้า <laughs> โอ้นี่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 อูปลาเราครับ เฮ็ดหยังกันน้อมื้อนี้ โอ้รถ หลายคักหลายแน่ รถเกี่ยว ทางนี้กำลัง กำลังสิออกห่วงครับ นี่ก็มีหลายหม่องที่ออกห่วงแล้วนะครับพุ่นพุ่นพุ่น ช่างพุ่นผมมาออกได้นั่นนี่ เอา โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายครับ <coughs> ก็เดี๋ยวสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าไปเบิ่งก่อน สัปเหร่ออยู่บ่ บ่แม่นไปซื้ออะไรหรอบ่ มาซอย เราเฮ็ดนะครับ ย้านมัน <laughs> ย้านบ่ทัน รถผมยังบ่ทันได้แกะ ยังบ่ทันได้หยังเลยนะครับ จอดท่าเก่าอยู่ อยู่เรือนพุ่นล่ะ โอ้ โอ้ เขาเอาช่วงล่างมาตัวนี้ โธ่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  สิยู่ขึ้นเลยติ โอ้ นั่นดิ พอวออยู่เนี่ย ยังบ่ทันไปไสครับ เอาเอา พุ่น พ้อกันคลิปหน้าแล้วกันครับ สวัสดีครับ